MOCOWIZ.com สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับสินค้าตัวใหม่จากทาง MOCOWIZ.com นะครับ เป็นเครื่องบดหมูบดเนื้อนะครับ Meat Grinder MGA 382A นะครับ 382A ตัวนี้นะครับจะมาในกล่อง แบบนี้เลยนะฮะ แกะกล่องออกมาก็จะเห็น ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องนะคู่มือก่อนเลยอันดับแรก คู่มือการใช้งานการประกอบต่างๆ การบำรุงรักษานะครับก็จะมีพวก อุปกรณ์ มีพวกเครื่องบดตัวบดหัวบดใบมีด ที่อัดไส้กรอกไส้อั่วต่างๆนะครับมีให้ด้วยนะ ก็มีอุปกรณ์ ในนี้ก็ อันนี้เป็น แผงรังผึ้งนะครับ อันนี้เราเลือกใช้กับตัวเครื่องว่าเราจะใช้ตัวที่มีความละเอียดมากน้อยแค่ไหน ตัวที่มันหยาบหน่อยก็มีรูมันจะใหญ่นะตัวละเอียดหน่อย รูก็จะ เล็กลง ครับตัวนี้เป็นใส่สำหรับ ทำ ไส้กรอกนะ อัดไส้กรอก ตัวนี้ก็เป็นสกรู ตัวเครื่องมา เปิดมาก็จะเห็น เวลาอันนี้เป็นที่ยัดเนื้อเข้าไปลงตรงถาดตรงใส่เครื่องนะจะใช้ตัวนี้เราจะไม่ใช้อุปกรณ์อื่นหรือว่าใช้นิ้วแหย่นะครับมันอันตรายนะใช้ตัวนี้แทน นะ ก็จะมีกระบอกยัดไส้กรอกไส้อั่วได้นะครับตัวนี้ ก็มี ตัว หัวบดนะครับหัวบด ก็มีแผงรังผึ้งมาให้ ติดกับหัวบดมาอีก1ตัวรวมจะเป็นทั้งหมด3ตัวนะครับแผงรังผึ้งทั้งหมด3อันสำรองตัว อื่นๆอีก2ขนาดนะครับก็ติดมากับเครื่องอันนี้ค่อนข้างที่จะ ดูใหญ่หน่อยนะครับ นะ มีใบมีด อัดนะครับ สกรู เวลาใส่ให้ตรงเดือยนะครับเดือย มีเดือยอยู่ ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องหลักนะครับ เครื่องหลักสีขาวนะครับ พลาสติก ABS แข็งแรงสวยงาม นะ มีปุ่มเปิดปิดที่ด้านหลังตรงนี้นะ อันนี้ตัวเร่งนะครับตัวเร่งกดไว้ค้างไว้ปล่อยมันก็จะเครื่องดับถ้าเปิดค้างไว้ก็จะ เปิดสวิตช์ไปด้าน on นะครับตรงกลางจะเป็น off ที่ด้านหลังด้านล่าง เวลาใช้งานเราก็ประกอบหัวบดครับตัวนี้นะครับเข้ากับตัวเครื่อง หลักนะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ ข้างบนด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนก็อันนี้เป็น ถาดสแตนเลสนะครับใส่เข้าไป ตัวนี้ไม่มีอะไรเป็นแค่ รองรับ วัสดุเนื้อหมูเนื้อวัวนะที่เราจะใช้บด แค่นั้นเอง ก็ใส่เข้าไปในนี้ ก็บดได้เครื่องทำงานได้เรื่อยนะครับมันลูกค้าหลายท่านชอบถามนะว่าบดได้สูงสุดกี่กิโลมันไม่จำกัดนะครับก็ใช้งานได้เรื่อยครับ ใช้งานได้เรื่อยไปสักพัก 20-30 นาทีเครื่องร้อนก็พักค่อย ใช้งานต่อนะ หมูก็ลงตรงนี้เราก็ใช้ตรงนี้ ตามยัดเข้าไป แบบนี้นะครับ หมูก็จะออกตรงนี้นะครับเวลาเราต้องการที่จะอัดไส้กรอกไส้อั่วอะไรก็ใช้ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เปิดใช้งานใช้เครื่องได้เลย แล้วก็ต่อไส้กรอกออกจากตรงนี้ มันก็จะเนื้อก็จะอัดเข้ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเปิดเครื่องดูนะครับมีปลั๊กเสียบปลั๊กเปลี่ยนปลั๊กไทยนะครับปลั๊ก2ขา สวิตช์ตรงนี้ได้เลยออน เครื่องก็ทำงาน เนื้อก็จะเข้าไปในตรงนี้นะครับก็จะอัด ออกไปที่ตรงปลายด้านหน้าของเครื่อง ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงแผงระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้ค้างไว้มันจะก็ ตรงนี้เป็นปุ่มชั่วคราวนะครับต้องกดค้างไว้ อย่างเงี้ย เราปล่อยก็จะออกถ้ากด ตัวออนมันก็จะเปิดค้างไว้เป็นการเปิดเครื่องค้างนะครับนี้ ปิดอย่างเงี้ยครับ ก็นะครับสำหรับเจ้าเครื่องบดหมู Meat Grinder MGA 382A ตัวนี้ก็มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับสามารถทำ บดหมูได้อย่างรวดเร็วนะครับละเอียดรวดเร็วแล้วก็มี แผงรังผึ้งนะครับแผงรังผึ้งให้เลือกได้ถึง3ขนาดด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัว body หลักของเครื่อง ในสีขาวนะครับสีขาวแถบเงินอย่างสวยงามเรียบหรูดูดีนะ body เป็นพลาสติก ABS แข็งแรงทนทานนะครับแข็งแรงทนทาน ตัว หลักของเครื่องตัวหัวบดเนี่ยครับจะเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับไม่เป็นสนิมแข็งแรงทนทานใบมีดและสกรูทั้งหมดก็เป็นสแตนเลสนะครับส่วนที่สัมผัสกับอาหารเนี่ยจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับมันจะปลอดภัยนะไม่เป็นสนิมนะปลอดภัยกับอาหารที่เราผลิตกับหมูที่เราบดออกมานะครับตัวนี้นะครับ เครื่องบดหมูตัวนี้ครับ กำลังมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับทำงานได้รวดเร็วเราแนะนำนะการใช้งานไม่ควรประมาณ10 นาทีนะครับใช้งานต่อเนื่องประมาณ10 นาที นะครับเมื่อเรารู้สึกว่าประมาณ10 นาทีแล้วรู้สึกว่าเครื่อง จะร้อนถ้าเครื่องร้อนก็เราก็ให้พักก่อนนะครับพักสัก5 นาทีให้เครื่องมันเย็นก่อนค่อยดำเนินการ ใช้งานต่อนะบดหมูบดเนื้อต่อไปนะครับโอเคครับสนใจสินค้านะครับเครื่องบดหมู Meat Grinder MGA 382A นะครับตัวนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็มีให้ท่านเลือก หลายรุ่นด้วยกันนะครับสามารถเข้าไปเลือกชมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ MOCOWIZ.com นะครับหรือที่ Facebook Fanpage เครื่องบดหมูของทางเว็บไซต์ MOCOWIZ.com นะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เรามีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยตอบ คำถามลูกค้าอยู่นะครับเรามีบริการจัดส่งลูกค้าทั่วไทยนะครับจัดส่งลูกค้าทั่วไทยส่งด่วนทั่วไทยเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิว เครื่องบดหมูครับ Meat Grinder MGA 382A ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับกลับพบกันในวิดีโอต่อไปว่าเราจะมาแนะนำสินค้าตัวไหนกันอีกนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ